สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส พระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสรีรางคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตร พระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา แล้วทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเริ่มจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นวัดแรก โดยเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เป็นวัดประจำรัชกาลเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยสิบสอง นามว่าราชบพิตรหมายถึงพระอารามที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้าง ส่วนสร้อยนามสถิตมหาสีมารามหมายถึงพระอารามที่มีสีมากว้างใหญ่เป็นมหาสีมาล้อมรอบอาณาเขตของวัด ลักษณะภายนอกเป็นสถาปัตยกรรมส่วนภายในออกแบบตกแต่งอย่างตะวันตก นับเป็นพระอารามหลวงสุดท้ายที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างตามโบราณราชประเพณีในการสร้างวัดประจำรัชกาล ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายพระพุทธอังคีรสจำลองขนาดหน้าตักสามนิ้วเนื้อทองคำฐานเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และถวายพระพุทธอังคีรสจำลองขนาดหน้าตักสามนิ้วเนื้อเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่สอง ซึ่งประเพณีกฐินมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง การถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงหรือพระกฐินหลวงเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก โดยแบ่งพระกฐินเป็นสี่ประเภทคือพระกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง พระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จแทนพระองค์ พระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุลหรือองคมนตรีและพระกฐินพระราชทานที่ให้ส่วนราชการองค์การหรือบุคคลที่สมควรขอรับพระราชทานเชิญไปทอดถวายณพระอารามหลวงโดยยกเว้นพระอารามสำคัญสิบหกพระอาราม ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงิน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาวัดโพธารามวัดเก่าที่เมืองบางกอกครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นวัดหลวงข้างพระบรมมหาราชวังพระราชทานนามใหม่ว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส โดยที่ฐานชุกชีประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากรพระประธานในพระอุโบสถเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิและพระราชบรมสรีรังคาร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนท้ายนามวัดเป็น วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมสิ่งสำคัญอาทิ พระวิหารพระพุทธไสยาสน์หรือวิหารพระนอนพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลพระระเบียงเขามอและเขาฤาษีดัดตนพระมณฑปหรือหอไตรจตุรมุข ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนาพระวิหารทิศพระวิหารคดซุ้มประตูทรงมงกุฎพระมหาสถูปตุ๊กตาจีนและกำแพงแก้ว ปัจจุบันมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษาหนึ่งร้อยห้าสิบรูปสามเณรจำพรรษาสามสิบสามรูป จากนั้นทรงเปิดงานสัปดาห์วันภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามจัดขึ้นภายใต้แนวคิด ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนวดไทยมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รวมทั้งเพื่อให้คนไทยได้ร่วมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระมหากษัตริย์ไทยที่มีต่อการคุ้มครองรักษาภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยและการสร้างความเข้าใจความเชื่อมั่นยกระดับและนำไปใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและสมุนไพรไทย ภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนไทยพระอัจฉริยภาพเจ็ดด้านสาธิตภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านและสมุนไพรอัตลักษณ์ประจำจังหวัดหมอพื้นบ้านของดีของแท้ขั้นเทพ เมืองสมุนไพรและเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนิทรรศการอาหารถิ่นกินเป็นไม่ป่วยการให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยนวดไทยนวดพื้นบ้านนวดอัตลักษณ์สี่ภาค ร้านแสดงสินค้าบริการผลิตภัณฑ์สมุนไพรและอาหารสุขภาพจากทั่วประเทศ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐคาซัคสถาน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐคาซัคสถานซึ่งตรงกับวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พณท่านนายคาซิมโยมาโตคาเยฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานกรุงอัสตานา ในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐคาซัคสถาน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดี และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวคาซัคสถาน เป็นที่น่ายินดีที่ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้เจริญงอกงามมาเป็นลำดับ ความร่วมมือของทั้งสองฝ่ายกระชับแน่นแฟ้น และเพิ่มพูนมาอย่างต่อเนื่องตลอดสามทศวรรษที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกัน ประเทศไทยและสาธารณรัฐคาซัคสถานจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันใกล้ชิดทั้งในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจิรพัฒน์บรรทูลรองประธานที่ปรึกษาสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มกลัดที่ระลึกล้อมเพชรพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะผู้บริหารบริษัทน้ำตาลไทยเอกลักษณ์จำกัดในนามของเคทิสกรุ๊ปเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยเป็นค่าใช้จ่ายในการพัฒนาหมู่บ้านสายใจไทยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางสุนันทาแพงสุขและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบโครงการระดมทุนเพื่อความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและสมทบโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเพื่อสำรวจประชาชนที่มีความเสี่ยงโรคพาร์กินสันสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์มนข.และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพรทิพย์ตั้งกีรตินายกสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะกรรมการและที่ปรึกษาสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสนับสนุนโครงการตามพระราชดำริและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่มสตรีองค์กรสมาชิกสมาคม นายวิสิทธิ์ลิ้มประนะคณะทำงานดำเนินงานร้านภูฟ้านำนายสุขุมธรรมนีวงศ์ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยเลนส์อาคาโฮลดิ้งจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์เพื่อพระราชทานไว้ใช้ในกิจการของร้านภูฟ้ากองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร นางสาวพันพิมลสุวรรณพงษ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลงานภาพสื่อประสมลงรักปิดทองสืบสานต่อยอดป้องจักรีในโอกาสนายธีระวานิธิรนนท์เจ้าของสามสามสามแกลเลอรี่และผู้สะสมผลงานของอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ศิลปินแห่งชาติร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดภาพของอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ด้วย นางสาวอัยพันธ์อัยรากุลวัฒน์ผู้อำนวยการจัดงานเทศกาลแสดงภาพวาด The Nature Elegance ธรรมชาติที่สง่างามรอบตัวเรานำคณะผู้จัดงานนิทรรศการและศิลปินผู้วาดภาพเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายภาพวาดเพชรน้ำหนึ่ง นายวินยุทธ คชภักดีนายกสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำผู้บริจาคเงินสนับสนุนการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลจิตรลดากตัญญูตาครั้งที่หนึ่งเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสนี้คณะกรรมการสมาคมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางเพชรพริ้งสารสินนายกสมาคมนิสิตเก่าอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะที่ปรึกษาและคณะกรรมการบริหารสมาคมชุดที่ ยี่สิบห้า และชุดที่ ยี่สิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสพ้นจากหน้าที่และในโอกาสเข้ารับหน้าที่ใหม่ในโอกาสนี้คณะกรรมการบริหารสมาคมชุดที่ ยี่สิบหก ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับเงินจากการจัดกิจกรรมต่างๆสมทบทุนมูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะนิสิตเก่าคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้รับการคัดเลือกเป็นนิสิตเก่าอักษรศาสตร์ดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มพระเกี้ยวทองคำกับคณะกรรมการสมาคมและผู้สนับสนุนสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาทีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอบางปะหันเจ้าอาวาสวัดตาลเอนตำบลตาลเอนอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและถวายสิ่งของต่างๆในโอกาสนี้คณะศิษยานุศิษย์ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย พระครูประหลัดจิรายุทธจิรวัฒโนพระอาจารย์สอนศีลธรรมประจำหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมวัดราชคีรีหิรัญญารามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยพระภิกษุคณะศิษยานุศิษย์และนางรำศิลปินชุมชนบ้านเนินสะอาดอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเฝ้าถวายและเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถยนต์ตู้เพื่อใช้ในกิจกรรมของสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาดสภากาชาดไทย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลกับสมทบทุนมูลนิธิราชสุดาและสิ่งของต่างๆ นายกองโทภัทรกิจสิงหเสนีเลขาธิการสิงหเสนีสมาคมนำสมาชิกสกุลสิงหเสนีและสายสัมพันธ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสนี้พระสงฆ์ร่วมเข้าเฝ้าถวายพระพุทธรูปด้วย รองศาสตราจารย์เสถียรธัญศรีรัตน์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายพร้อมด้วยคณะผู้แทนชมรมกอล์ฟปทุมวันสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันและชมรมกอล์ฟอุเทนถวายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลครั้งที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้ผู้แทนจากทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ ประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตนำคณะกรรมการมูลนิธิและคณะผู้บริหารองค์กรที่สนับสนุนการจัดการแข่งขันวิ่งการกุศลต่อต้านการทุจริตวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดการแข่งขันสมทบทุนมูลนิธิสวนหลวงรเก้า นางสุทธิกัญญาไทยเพชรประธานกลุ่มนายกสโมสรโรตารีภาค สามสามห้าศูนย์ รุ่น หนึ่งร้อยสิบหก และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุภรัตน์ วีระภุชงค์ขออภัยค่ะนายสุภชัยวีระภุชงค์เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปดศูนย์ นำคณะกรรมการสถาบันเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปและเหรียญพระพุทธปฏิมาธรรมจักรพุทธากับพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำลองพร้อมทั้งกราบบังคมทูลรายงานเป้าหมายการทำงานของสถาบัน นางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัดนำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน สี่สิบเจ็ด ปีดอกบัวคู่มินิฮาฟมาราธอนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันดังกล่าวสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกล้องถ่ายภาพพร้อมอุปกรณ์เพื่อพระราชทานแก่ช่างภาพส่วนพระองค์กองงานในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไว้ใช้ในการปฏิบัติราชการ นายไกรตั้งสง่าประธานมูลนิธิโรตารีสโมสรโรตารีเจริญนครภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารีสากลและคณะจากสโมสรโรตารีภาค สามสามห้าศูนย์ ภาค สามสามหกศูนย์ ภาค สามสามหกหนึ่ง และภาค สามหกหกสอง เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลฉุกเฉินขั้นสูงเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลเทพรัตน์เวชชานุกูลเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน หนึ่งพัน ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ผู้ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ผู้ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบ้านไร่จำนวนสามครอบครัว ทั้งนี้อำเภอบ้านไร่เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรถูกผลกระทบ หนึ่งพันสามสิบห้า ครัวเรือนใน หก ตำบล ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายยังเหลือน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งทางจังหวัดบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆเร่งสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น ในการนี้องคมนตรีได้ประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านไร่ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเกี่ยวกับการเกิดอุทกภัยรวมทั้งการให้ความช่วยเหลือราษฎรโดยองคมนตรีได้ให้ข้อแนะนำและหารือถึงแนวทางในการแก้ไขและป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำอีก
มูลนิธิชัยพัฒนาลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืช วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา นายสุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืช ระหว่างมูลนิธิชัยพัฒนา และบริษัท First Organic Seeds จำกัดซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุมัติ โดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ ร่วมกับบริษัท First Organic Seeds จำกัด ดำเนินการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ผักอินทรีย์จำนวน สิบเก้า ชนิด ที่ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืช ในนามของมูลนิธิชัยพัฒนาอาทิ ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่ง ถั่วแขกสีเหลืองเทพรัตน์เบอร์หนึ่ง ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่งพริกขี้หนูปู่เมธ สลัดช่อผกาพัฒนาเอง ถั่วพูของชอบ และสลัดคนดี โดยมีขั้นตอนการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่เกษตรกรในระบบอินทรีย์ รวมทั้งทำให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงเมล็ดพันธุ์ในราคาที่ย่อมเยา โดยเมล็ดพันธุ์ทั้ง สิบเก้า ชนิดนี้มีจำหน่ายที่ Facebook ศูนย์ปรับปรุงพันธุ์และผลิตเมล็ดพันธุ์ผักอินทรีย์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาต่อไป
ผู้แทนหน่วยงานองค์กรต่างๆและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง วันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างต่อเนื่องซึ่งตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมีคณะบุคคลและประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิกลุ่มบริษัทไทยยานยนต์สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพรบริษัทเบลล่าฟริโอลีจำกัดและร้านดอกไม้ในเครือและคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล สำหรับแจกันดอกไม้ทั้งหมดที่นำไปถวายในวันนี้โปรดให้เชิญไปมอบแก่ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาตัวภายในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้สามารถกลับไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ววัน นอกจากนี้สำนักพระราชวังยังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่และที่ชั้นหนึ่งอาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ